แตกรัวๆไปเลยฮะ เบาๆครับเบาๆ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ไข่ทองคำ
สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำนะคะ วันนี้กุ๊กก็มาอยู่กับใน Megagame เหมือนเดิมจ้า เป็นค่ายที่ love มากเลย รักเลยหนึ่งเดียวในดวงใจนะ วันนี้นะคะกุ๊กก็มาอยู่กับในค่าย PG นะคะทุกคน ค่ายนี้คือแบบ เกมเยอะจริง น่าเล่นจริง แล้วแม่งแตกเยอะจริงทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยกุ๊กจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมไหนมา ปังไหมหรือจะพังนะคะ เราจะเกลือหรือไม่เกลือนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า เราจะเกลือหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามากับ ยอด 4,200 บาทนะคะทุกคน มาเบาๆแหละแบบสไตล์เราก็เบาๆไปหน่อย ลองเชิง ลองเชิง ลองเชิงไปเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันนะคะ Crypto Gold นะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกุ๊กขอปรับยอดเดิมพันก่อนนะคะ น้อยไปเปลี่ยนก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ โอเคสำหรับเรานี่คือ ไปเลย ซื้อเบาๆว่า 1,500 ไปเลย ไปให้สุดนะคะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่า จุกจุกอะฮะ ไปฮะ รอบนี้เราได้มา10 free spin นะคะทุกคน ไปฮะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ดูดิทุกคนตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะ เฮ้ย มาว่ะ รอบนี้เราได้มา118 บาทจ้ะ แล้วก็ไปกันต่อสิ แล้วมันรออะไรล่ะฮะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่เล่นนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะทุกคน เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ มาแบบจริงจัง มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โห แค่2รอบเราก็ไม่เกลือแล้วทุกคน ถือได้ว่าแบบ โอเคเลยนะ แค่2รอบอะคือได้มาขนาดนี้คือ โอเคอะทุกคน สุดยอดเลยอะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กเนี่ย จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถกดสมัครกันได้เลยนะคะ พี่ๆแอดมินเนี่ยตอบ 24 ชั่วโมงเลยจ้ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไปกันต่อ เอ้ย คูณ11แล้วนะทุกคน 12 โอ้โห ก็มารัวๆไปเลยฮะ มาอีกแล้วโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไปเรื่อยๆอย่าหยุดเลยฮะทุกคน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย <laughs> วันนี้เป็นอะไรอะนะ วันนี้เป็นอะไร รู้สึกคึกคักเป็นพิเศษ ใจมันฟูอะเนาะ ได้เงินก็ใจมันฟูอะเนาะทุกคน เราจะรวยไปด้วยกันนะคะ รอบนี้เราได้มา 2,011 บาทจ้า เอาสิ แค่กี่รอบเองเนี่ย โอ้โห ทุกคนสุดยอดจริง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาน้อยแต่ต่อยหนักนะฮะ สำหรับรอบนี้นะคะ เราได้มาทั้งหมดนะคะทุกคน ได้มาทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดเท่าไหร่อะทุกคน 1,632 บาทจ้ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาเรื่อยๆไม่หยุดเลยจ้า โอเค สำหรับรอบนี้เราได้มาทั้งหมด 8,202 บาทจ้ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา กูก็พอแค่นี้ดีกว่าเนอะทุกคน พอแค่นี้แหละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้กำไรมาอยู่นะ 5,800 เนี่ย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ